สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมก็อยากจะกลับมาเล่น Socialcam อีกครั้งหลังจากที่หายไปนานมากครับผม ก็มีน้องเขาขอเข้ามาว่าอยากฟังพี่คริสพูดอีสาน ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ ก็ลองดูแล้วกัน มื้อนี้กับวันเสาร์เนาะก็ ทุกคนก็หยุดงาน สำหรับ ผู้ใดที่บ่ได้หยุดงานก็ บ่เป็นหยังนะครับ ผมก็บ่ได้หยุดงานคือกัน ก็วันนี้ก็สิไปเฮ็ดงานอยู่สมุทรปราการครับ ผู้ใดอยากไปเจออยากไปพ้อก็อยู่เมกาบางนาสมุทรปราการครับ ก็สิฮ้องเพลงเป็นมินิคอนเสิร์ตกับพี่แบมบี้ครับผม ก็ อยากให้คนมาเบิ่งหลายๆนะครับ ผมก็สิเฮ็ดเต็มที่ไปเลยล่ะ แล้วก็ ผมก็บ่ฮู้สิเว้าหยังแล้วล่ะว่า บ่ได้เว้าอีสานโดนมันเว้าบ่ค่อยถ่องปากปานใดก็ต้องเว้าดูๆมันจั่งสิได้ท่องอีกเที่ยหนึ่ง แล้วก็สำหรับ คนอยู่ภาคอีสานก็ คิดฮอดภาคอีสานทุกบักคักเลยครับบ่ได้กลับโดนแล้วก็อยากกลับบ้านเนาะพ่อก็อยู่บ้านหมู่ก็อยู่พู้นก็อยากกลับไปสารคามจักหน่อยหนึ่งแต่ก็บ่มีเวลาว่างก็หันว่างๆก็สิแวะไปภาคอีสานใหม่นะครับผมก็ หันพ้อกันก็เข้ามาทักทายได้เข้ามาขอถ่ายรูปได้ครับผมสวัสดีครับ